ย่อโลกทั้งใบให้เป็น micro world ด้วยมุมมองของโดรนทำอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็คือการถ่ายภาพมุมสูงด้วยโดรนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัว Air 2 เนี่ยขึ้นไปถ่ายข้างบน แล้วก็จัด compose ต่างๆ ด้วยโหมด auto ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ่ายเดี๋ยวลงมาตัดต่อกันในโปรแกรม Photoshop อีกทีหนึ่งครับลอยขึ้นไปก็ตอนนี้ แล้วก็เลือกมุมนะครับ ถ้าเกิดเทคนิคง่ายๆ คือเราเปิด grid นะครับบนตัวแอปพลิเคชัน DJI Fly นะครับ มันจะช่วยในการ ให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการเลือก compose ต่างๆ ทางที่ดีนะครับ เราเลือกกล้องเนี่ยให้ สักประมาณ 45 องศา นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เลือกที่จะ กดถ่าย หลังจากที่เราได้รูปจากการบินโดรนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำรูปเข้ามาตัดต่อในโปรแกรม Photoshop นะครับ หลังจากนั้น ก็เข้าไปที่เมนูฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือก Blur Gallery ต่อจากนั้นก็เลือก Tilt Shift นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้รูปมันเบลอให้เสมือนจริง ให้เหมือนแบบโลกของเล่นมากที่สุดนะครับ เป็นเหมือน Little City อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการ จัดองค์ประกอบให้รู้สึกว่าเราเบลอถูกใจเรามากที่สุด ในเทคนิคนี้จะไม่มีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลย อยากจะเบลอแนวนอนเบลอแนวตั้ง ทำได้หมดเลยนะครับ แต่สำคัญจริงๆ คือตอนที่เราไปในขั้นตอนแรกก็คือการเลือกมุมมองจากภาพโดรนมากกว่าครับ อันนั้นจะเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบก่อนที่เราจะมาตกแต่งจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด ซึ่ง การแต่งภาพเนี่ย step ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ เลือก filter Blur Gallery แล้วก็ Tilt Shift นะครับ แล้วก็จัดขยายหุด ตามใจชอบเลย โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ micro world ของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการทำย่อโลกทั้งใบให้เป็น micro world ด้วยมุมมองของโดรน ถ้าหากท่านใดสงสัยหรือสนใจในผลิตภัณฑ์DJI สามารถติดต่อมาทาง Line Official @DJI13Store หรือแฟนเพจ Facebook DJI 13 Store สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารหรือข้อมูลดีๆ จากทีมงาน DJI 13 Store ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ